อ่าสวัสดีครับคุณลุง
ครับสวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับผมคุณลุงแนะนำตัวเองนิดนึงว่าชื่ออะไรนามสกุลอะไรและอยู่ที่ไหน
ครับผมก็นายรุ่งวงล้อดครับอยู่นามสกุลวงล้อดอยู่ บางปะมาครับอำเภอบางปะมาครับ
อืมครับจังหวัด
จังหวัดสุพรรณบุรีครับ
สุพรรณ ครับจังหวัดสุพรรณใช่ไหมครับ
ครับจังหวัดสุพรรณครับ
ครับที่คุณลุงถืออยู่นี่คือโสมแดง
ครับส้มแดงครับ
ครับได้ใช้กระนาข้าวไหม
ใช้ครับ
ได้ใช้ไปกี่ครั้งแล้วครับคุณลุง
ใช้ไปซ่องครั้งครับ
พอนาที่เห็นเนี่ยนะ
ครับ
ครับคุณลุงหนนี้ใช้ข้าวพันธุ์อะไรครับ
ผิดโลกซ่องครับ
ปีโลกสองเนาะ
ครับ
ครับทั้งหมดกี่ไร่ครับที่เห็นอยู่
สิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่เนาะ
ครับ
ครับแล้วฉีดโสมแดงไปกี่ครั้งนะ
ส้มแดงไปซ่องครั้งครับ
สองครั้ง
ครับ
แล้วก็ที่ถือเนี่ยอะมิโนด้วยใช่ไหมโสมแดงอะมิโนด้วย
อะมิอะมิโนครับส้มแดงอะมิโนครับที่
ครับ ฉีดสองครั้งฉีดตอนข้าวอายุเท่าไหร่ครับครั้งแรก
ครั้งแรกก็ข้าวกำลัง ไอ้กำลังท้องครับ
กำลังท้องนะหนแรก
ครับครั้งที่สองก็ข้าวเริ่มงวยแล้วครับ
ข้าวเริ่มงวย
ครับนั่นแหละครับ
อ๋อนี่คือฉีดไปสองหนแล้ว
ครับสองห้นครับ
ครับและฉีดโสมแดงครั้งนึงใช้โสมแดงเยอะไหม
ก็ส้มส้มแดงก็ใช้ร้อยซีซีครับ
ครับ
แล้วก็กรดอะมิโนซ่องซ่องช้อน
สองช้อน
ซ่องช้อนที่อยู่ในเนี่ยครับ
ครับต่อต่อน้ำเท่าไหร่ครับ
ต่อน้ำยี่สิบห้าลิตรครับก็
ยี่ยี่สิบห้าลิตร
ครับนั่นแหละ
อืมครับ อ่าสองครั้งเนี่ยก็ใช้เหมือนกันไหมขนาดเท่ากัน
เหมือนกันครับ
เหมือนกันเนาะครับคุณลุงเท่าที่ดูนี่คุณลุงนี่ใช้โสมแดงครั้งครั้งแรกไหมนี่
ครับครับ ครั้งแรกครับ
ครั้งแรกเนาะ
ครับ
ครับทีนี้เนี่ยอยากจะถามว่าอ่าก่อนใช้เนี่ยเป็นยังไงบ้าง ก่อนใช้เนี่ยข้าวก่อนหน้านี้ข้าวสิบห้าไร่ได้ได้ข้าวกี่เกวียนโดยประมาณ
ก็เต็มที่ก็สิบสามเกียนสิบสองเกียนสิบสามเกียนครับ
ประมาณเนาะ
ประมาณนะครับ
ครับ
นั่น
แล้วทีนี้เนี่ยหลังจากใช้โสมแดงแล้วคุณลุงดูแล้วเป็นยังไงบ้าง
ก็ดีครับก็คือว่าเม็ดก็ไส้ดีครับรวงดีครับ
อืมรวงดีเม็ดใสดีนะ
ครับนั่นแหละครับ
ครับเราดูใกล้ๆหน่อยได้ไหมเม็ดใสเป็นยังไงบ้าง
อ๋อได้ครับได้
ครับเดี๋ยวเอาโสมแดงวางก่อนกันเลยคุณลุงเอาวางก่อน
ครับครับ
ครับลองดูเม็ดข้าวใกล้ๆเนาะ
ครับครับ
แล้วนี่อีกประมาณกี่วันได้เกี่ยวเนี่ยคุณลุง
ก็ประมาณสิบวันนะครับ
ประมาณสิบวันนะจากนี้ไปเนาะ
ครับ ครับ
วันนี้ผมมาวันที่ไหนเนี่ยสามสิบเอ็ดป่ะ
วันนี้สามสิบเอ็ดครับ
สามเอ็ดสามเอ็ดพฤษภาเนาะ
ครับนั่นแหละครับ
อ๋อครับก็ประมาณอีก ใกล้ๆไม่ถึงกลางเดือนดีเนาะ
ครับนั่นแหละ
อ่ากลางเดือนมิถุนาจะได้เกี่ยวอ่ะเนาะ
ครับ
ครับเอาดูเม็ดข้าวหน่อยคุณลุงว่าใสใสยังไงบ้าง
ครับกระรวงเนี่ยนะครับเนี่ย เม็ดเนี่ยครับ
อ๋ออันนี้ข้าวพันธุ์อะไรนะ
ถือว่าเม็ดไส้ดีครับเนี่ยก็เชื้อราไม่ได้ใส่เลยครับเนี่ยก็ใส่แต่นี้แหละครับ
ใส่โสมแดงอย่างเดียว
ครับส้มแดงอย่างเดียวครับเนี่ย
อ๋อ
ครับ
ตรงนี้ทั้งหมดสิบห้าไร่ใช่ไหม
ครับ
ข้าวพันธุ์อะไรนะ
ผิดโรคซ่องครับ
ปีโลกสองเนาะ
ครับครับ
ด้วยด้วยสายตาคุณลุงดูแล้วเนี่ยข้าวหนเนี้ยกับที่ทำผ่านมาเนี่ยต่างกันเยอะไหม
ต่างกันเยอะครับ
อืม
ธรรมดาเคยก็ที่แล้วที่ไม่ได้ใส่นะครับมันเม็ดมันจะ เป็นรีบมั่งครับเม็ดด่างมั่งอะไรครับเนี่ย
อืม จะไม่ไม่ใส่อย่างนี้
ครับจะไม่ใส่อย่างนี้ครับ
อืม โอ้ที่เห็นอยู่ทางนั้นเลยใช่ไหมนะ
ครับ
โอ้สวยจริงๆเนาะ โอ้มีแตะลวงทั้งนั้นเลย
ครับ
แล้วด้านอื่นเหรอคุณลุงเท่าที่ดูแล้วเนี่ยนะพวกบงพวกใบแล้วก็ต่างๆในสมบูรณ์ดีไหมเท่าที่ดู
อ๋อ ใบสมบูรณ์ดีครับใบก็เคี้ยวตั้งดีครับเนี่ย ครับ
อืม
ข้าวสมบูรณ์คือใบใบจะเคี้ยวอะครับ
ที่ดูนะ
ครับ
อืม
ที่ดูเนี่ยที่เห็นเนี่ยครับเนี่ย
ครับคุณลุงทำมันทั้งหมดกี่แปลงเนี่ย
ผมก็ทำไปร้อยกว่าไร่ครับ
ร้อยกว่าไร่
ครับ
แล้วแล้วฉีดโสมแดงทั้งหมดไหมตอนเนี้ย
ส้มแดงตอนนี้ผมผมผมเพิ่งเริ่มใช้ครับ
เพิ่งเริ่มใช้เนาะ
ครับเพิ่งเริ่มใช้นี่แหละครับ
ครับแต่แปลงสิบห้าไร่นี้ใช้สองหนแล้ว
ครับนั่นแหละครับตอนแรก
แล้วแล้ว
เขาก็พูดกันว่าส้มแดงดีดีผมก็เพิ่งลองใช้เนี่ยครับ
อันนี้หนแรก
ครับว่าแรกครับก็เพิ่งเห็นพ้นนี้แหละครับ
อืม โอ้โหแต่ละที่เนาะรวงผมอยากเห็นรูปไปข้าวใกล้ๆอีกนิดนึงนะ
ครับ
อืม โอ้โหมีแตะรวงข้าวข้างโน้นก็สวยเหมือนกันนะหน้าสองรวงนู้นนะ
ก็
<laughs> เออครับ เอาคุณลุงเท่าที่ดูด้านอื่นแล้วเนี่ยนอกจากรวงสวยแล้วอะไรเนี่ยนะคุณลุงประทับใจส่วนไหนบ้างอีก
ก็ดีครับดีทุกอย่าง
อืม
ครับเรื่องเม็ดเม็ดไส้ดีแล้วก็ใบเขี้ยวเลยครับและรวงก็รวงก็ใหญ่ครับ
อืม
ครับ แล้ว
นี่ประมาณสิบวันได้เกี่ยว
ครับโรคก็ไม่ค่อยไม่ค่อยรบกวนครับพวกนอนพวกอะไรครับ
คืนนี้สองสองหนมาใช้โสมแดงอย่างเดียวเลยมั้ง
ที่ฉีดมาครับ ครับใช่ครับยานงยานอนไม่ได้ใส่เลยครับ
เหรอ
ครับ เปิดใส่แต่ส้มแดงล้วนๆเลยครับก็อะมิโนครับ
อืม สองอย่าง
ครับสองอย่างแค่นั้นครับ
แล้วแล้วอะมิโนเราใช้ยังไงเนี่ย
อะมิโนก็ซ่องช้อนครับมันมีจะไม่ซ่องซ่องช้อนอะไรครับช่องช้อน
สอง สองสองช้อนชาใช่ไหม
ครับซ่องช้อนชาครับ
ต่อน้ำเท่าไหร่นะ
ก็ต่อน้ำยี่สิบถึงยี่สิบห้าลิตรครับแต่ใช้เครื่องปั๊มฉีดยาเนี่ยครับเต็มที่ยี่สิบห้า
ยี่สิบถึง เอาเป้สะพายหลังเนี่ยเหรอ
ครับเฟสสะพายล่างนะครับเครื่องปั๊มอะนั่นแหละครับ
อืม
ถ้าเต็มเต็มก็ยี่สิบห้าลิตรครับนั่น
ยี่สิบห้าลิตรนะนะ
ครับนั่นแหละครับ
ครับ ฝั่งโน้นด้วยใช่ไหมอันนั้นก็ของลุงทั้งหมดเลยใช่ไหมที่เห็นนะ
ครับใช้ครับเนี่ยที่เห็นนะใช้หมดเลยครับ
อ๋อมีแตะรวงข้าวทางนั้นเลยเนาะ
ครับ
อืม
ครับก็บอกว่าใช้ดีครับใช้ดี
ครับ ใจดีนะ
ครับใช้ดีครับ
ครับทีนี้เนี่ยเดี๋ยวเราอีกประมาณสิบวันเนาะ
ครับ
ทีนี้เดี๋ยวอีกสิบวันเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาดูตอนเกี่ยว
อ๋อได้ครับ
นะ
นะครับ
ว่าจะเป็นยังไงบ้างเดี๋ยวเรามาลุ้นกันอีกทีหนึ่ง
ครับครับเดี๋ยวพนันโทรบอกก่อน
นะสักวันหรือสองวัน
ครับครับ วันละสองวันนะครับก่อนจะเกี่ยวอะครับ
ครับเดี๋ยวเรามาลุ้นอีกทีเนาะ
ครับครับได้
ครับมาสวัสดีครับคุณลุงสวัสดีครับสวัสดีครับนี่เราเดินทางไปจังหวัดสุพรรณบุรี
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อำเภอบางปะมาจะไปติดตามผลงานโสมแดงนาคุณลุงวงรอดนะวันนี้ได้เวลาเกี่ยวแล้วนะใช้โสมแดงอะมิโนด้วยนะเดี๋ยวเราตามไปดูกันว่าใช้โสมแดงอะมิโนแล้วเนี่ยนะผลงานออกมาเป็นยังไงครับจะตามไปดูได้เลยครับ
นาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้ากลุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา แสน
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับวันนี้เรามาเกี่ยวข้าวแปลงนี้กี่ไร่คุณลุง
สิบห้าไร่ครับ
สิบห้าไร่เนาะอันนี้เรามาเรามาหนครั้งที่สองใช่ไหมเนี่ย
ครับครับ
ครั้งที่แล้วที่เรามาถ่ายตอนนั้นวันที่เท่าไหร่คุณลุง
วันที่สามสิบเอ็ดครับ
สามสิบเอ็ดเนาะ
ครับ
อ่าตอนนี้ที่เห็นนั่นรถเกี่ยวกำลังเริ่มลงใช่ไหม
ครับกำลังเริ่มลงครับ
ครับ เกี่ยวเกี่ยวไปได้อุ้มแล้วใช่ไหมเนี่ย
ครับได้อุ้มหนึ่งแล้วครับ
ได้อุ้มแล้วเนาะ
ครับ
ครับแล้วแปลงนี้สิบห้าไร่ใช้โสมแดง
ครับแต่ส้มแดงครับ
ฉีดฉีดไปกี่หนนะครับ
ฉีดไปซ่องพ่นเองครับ
สองหน
ครับ
ใช้อะไรบ้าง
ช่วงก็ส้มแดงก็อะมิโน
โสมแดงอะมิโน
ครับก็กรดอะมิโนครับนะครับ
ครับ นะแล้วตอนนี้ดูแล้วเป็นไงบ้างดูเม็ดข้าว
ก็ดูดีนะครับ
ครับ
ครับ
ตอนแรกที่นัดกันไว้ว่าจะเกี่ยววันไหนนะประมาณกี่วันวันนั้นวันที่สามสิบเอ็ดวันนี้วันที่แปด
ครับ
กะว่าประมาณสักสิบวัน
ประมาณสิบวันครับ
อันนี้เลยเกี่ยวก่อนเลย
เกี่ยวก่อนครับ
อืม
ก็กลัวฝนจะมานะครับ
กลัวฝนจะมาด้วยเนาะเออครับ
ครับเขาว่าพายุจะเข้าอาทิตย์หน้านะครับ
เออแล้วเราดูเม็ดเป็นไงบ้าง
ก็เม็ดก็สวยดีนะครับไส้ดีครับนั่นแหละ
สวยดีเนาะ เออครับ แล้วอ่าคุณลุงคราวที่แล้วที่ว่าเกี่ยวไปคราวที่แล้วเนี่ยนะข้าวแปลงนี้สิบห้าไร่ได้ประมาณเท่าไหร่นะ
ก็ประมาณสิบสองสิบสามเกียนครับสิบสามเกียนครับ
สองสามเกียนเนาะครับแต่คนนี้เนี่ยใช้โสมแดง
ครับ
กามิโนด้วย
ครับ
เดี๋ยวลองมาลุ้นกันดูว่าสิบห้าไร่
ครับ
จะได้สักกี่เกียน
กี่เกียนครับนั่นนะครับ
เนาะ แล้วก็เมื่อไหร่จะเกี่ยวเสร็จครับเนี่ย
ก็ประมาณสัก น่าจะสามชั่วโมงน่าจะได้
โดยประมาณสามชั่วโมงเนาะ
ครับ
งั้นเดี๋ยวเรารอลุ้นกันยันสามชั่วโมงเลยนะ
ครับนั่นแหละครับ
ว่าจะได้อ่ากี่เกียน
ครับครับ
ครับอ๋อ
เฮเฮ ฮาฮาเสร็จจากงานนาแล้วเมื่อเวลาเย็นเย็น เป่าขลุ่ยแล้วพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็นมาเดินเล่นไปตามคันนา
ต้องรอรอลุ้นกันว่าได้เท่าไหร่ครับ
เนาะ
ใจนั่ง
เนาะรอลุ้นกันเนาะ
ครับนั่นแหละครับ
บนหลังควายควายก็และ
เดี๋ยวรออีกอึดใจไม่นาน
ครับนั่นแหละครับ
เล็มหญ้า
อืมครับ
นั่นกบร้อง
โอ้โหดูข้าวสมบูรณ์จริงๆ
ลองใจ